สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนธนบัตร ยี่สิบ บาทรับซื้อ หนึ่งแสน เช็คด่วนเรียกได้ว่าเหรียญกระสาบหรือธนบัตรเก่าๆยังคงได้รับความนิยมจากบรรดานักสะสมล่าสุดเพจรับซื้อแบงก์เก่าเหรียญเก่าของสะสมทุกชนิดราคาดีบายแบงก์อานนท์ประกาศรับซื้อธนบัตร ยี่สิบ บาทให้ราคาสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทโดยมีรายละเอียดคือธนบัตร ยี่สิบ บาทลายเซ็นปอเดชเลขแดงแบบนี้ถ้าสภาพสวยทางร้านรับซื้อให้ราคาสูงถึงใบละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับหรือพี่ๆท่านใดมีธนบัตรเก่ารุ่นอื่นๆแล้วอยากจะสอบถามราคาเพิ่มเติมสามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้ฟรีทางร้านยินดีให้คำปรึกษาบริการรับซื้อถึงที่ธนบัตร ห้าถึงสิบ บาทคู่นี้มีราคาสูงทางร้านรับซื้อคู่ละ สองหมื่น บาทนะครับพี่ๆท่านใดมีทางเรายินดีรับซื้อให้ราคาสูงธนบัตรรุ่นเก้าเลขตองเก้า เก้า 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 เก้าแบบนี้ทางร้านรับซื้อใบละ หนึ่งแสน บาทนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ